สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นเมนูไก่ง่ายๆค่ะ พี่น้องจะพามาทำไก่คั่วเค็มนะคะ วันนี้เราใช้เป็นน่องเล็กค่ะ พี่น้องแล้วก็บอซับบอย่างเลยค่ะ พี่น้องคั่วแบบสดๆเลยนะคะ ส่วนผสมต่างๆก็จะมีแค่กระเทียมนะคะ พี่น้องน้องนั่นก็เป็นซอสเป็นซีอิ๊วอย่างนะคะ เดิมทีไก่คั่วเค็มนะคะ พี่น้องนะคะ เป็นไก่ที่ใช้ไหว้เจ้านะคะ ในช่วงตรุษจีนช่วงใดสิค่ะ เพิ่นก็บ่ฮู้สิไปเฮ็ดหยังเพราะมันเป็นไก่ที่ต้มแล้วก็เลยเอามาคั่วเค็มแต่ว่าของเหย้านี่เอาไก่สดแล้วก็บ่ต้องไหว้เจ้าคือไหว้เหย้าเองนี่แหละค่ะพี่น้องคิดอยากนะคะ ก็เลยสิเฮ็ดให้เบิ่งสดๆนะคะสำหรับบางคนค่ะสิเฮ็ดให้คือไก่ไหว้เจ้าเลยค่ะพี่น้องแนะนำว่าให้เอาไปนึ่งนะคะให้มันสุกหรือว่าเอาไปต้มให้มันสุกแล้วค่อยเอามาคั่วนะคะ อันนั้นมันก็จะเหมือนไก่ไหว้เจ้าเลยค่ะ แต่ของเหย้านี่คือบ่ต้องถึงขนาดนั้นค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวจะทำสไตล์เหย้าให้ดูค่ะนะคะ ก่อนอื่นเอากระเทียมลงไปผัดให้หอมค่ะ แล้วก็ สิบ่เน้นให้เปื่อยปานใดเพราะว่าพวกเหย้ากินไก่สุกก็จริงค่ะพี่น้องแต่ว่าสิบ่ได้เน้นว่าให้เปื่อยเละคือเจ้านายผู้เฒ่ากินนะคะถ้าเจ้านายผู้เฒ่ากินเราสิต้องให้เคี่ยวจนไก่เละเปื่อยเป็นยุ่ยกระดูกแตกจากกันจั่งซั้นค่ะพี่น้องนะคะมันเวลากินลำบากหม้องใดค่ะที่นี่พี่น้องเนื้อกับกระดูกไก่มันก็สิปนกันไปค่ะ หายากนะคะ ก็จะลำบากไปอีกแบบนึงค่ะ นี่ค่ะเจียวกระเทียมให้เหลืองหอมค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่ไก่ลงไปค่ะ ค่ะผัดไก่ให้สุกค่ะ ให้สุกพอสะดุ้งไฟค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าสำหรับผัดให้ไก่สุกเลยเนี่ยมันจะบ่ทันได้สุกหรอกค่ะพี่น้องมันต้องผัดแล้วก็เคี่ยวเติมน้ำอีกรอบนึงค่ะ นะคะผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอไก่เริ่มสุกค่ะ เราก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำก่อนค่ะทำสีด้วยจ้ะ ซีอิ๊วดำทำสี แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ อันนี้ใส่แค่เริ่มต้นนะคะ พี่น้องหลังจากนั้นค่ะ เข้าเติมน้ำลงไปค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปค่ะ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเคี่ยวแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งค่ะ ค่อยเติมปรุงรสส่วนที่เหลือค่ะพี่น้องนะคะ ค่อยใส่น้ำตาลทรายใส่ผงปรุงรสหรือว่าชิมเบิ่งว่าไก่เฮาเนี่ยค่ะรสชาติเป็นจังไดค่ะเขาเติมอีกรอบนึงนะคะทำไมต้องใส่น้ำเพราะว่าหนึ่งเคี่ยวให้มันเปื่อยในนิดนึงค่ะเพราะว่าถ้าเฮาผัดสดๆจังสีเลยค่ะพี่น้องไก่มันก็จะไม่สุกถึงข้างในแล้วก็จะไม่นุ่มค่ะพี่น้องนะคะที่ใส่ซีอิ๊วลงไปเพราะว่าเวลาเฮาเคี่ยว ตัวซีอิ๊วมันก็จะเข้าไปในตัวไก่ค่ะก็จะทำให้มีรสชาติไปอีกแบบหนึ่งนะคะแต่ก็บ่ได้ถึงกับพอดีกินเลยได้นะคะพี่น้องจนกว่าสิเคี่ยวแล้วเรียบร้อยนะคะมาค่ะเดี๋ยวจะเคี่ยวจะให้น้ำมันแห้งก่อนค่ะพี่น้องบอกบ่ได้ว่าจักนาทีนะคะเดี๋ยวจะพามาปรุงต่อจ้ะ ค่ะพี่น้องหลังจากเย่าเคี่ยวมาเรื่อยๆจนน้ำเริ่มแห้งนะคะทีนี้เราก็จะเพิ่มนะคะสิ่งที่ต้องเพิ่มก็คือผงปรุงรสค่ะ เป็นอย่างคือต้องใส่ผงปรุงรสเพราะว่าหนึ่งให้มันนัวแทนชูรสค่ะนะคะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราค่ะสองคือน้ำตาลทรายนะคะใส่เพิ่มความหวานนิดนึงค่ะนะคะ แล้วก็อยากจะเพิ่มซีอิ๊วอีกนิดนึงค่ะ เอาละค่ะหลังจากนั้นค่ะพัดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องให้แห้งเลยค่ะให้น้ำในกระทะนี่บ่มีเหลือเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ วัดผัดไฟกลางๆเด้อค่ะแต่ไฟแห้งมันสมัยขอบสินะคะพี่น้องเอาไฟกลางๆค่อยๆผัดไปเรื่อยใจเย็นๆค่ะนะคะเราก็จะได้ไก่คั่วเค็มที่แสนอร่อยค่ะ เมื่อนี้เฮ็ดเป็นสิ่นแบบนี้เลยค่ะพี่น้องเป็นน่องเล็กนะคะ หลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวเราชิมรสนะคะชิมรสก็จะชิมน้ำค่ะพี่น้องนะคะ โอเค แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลีได้ยังบริตัวเลยค่ะพี่น้องนะคะคือเป็นอย่างคือต้องชิมน้ำบ่ชิมเนื้อถ้าน้ำรสชาติประมาณนี้สิเขาเนื้อไปอีกนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะแต่ว่าพอเย่ากินเนี่ยจะมีเจลมีปลาร้ามีหยังเพิ่มเสริมนะคะอันนี้คือเป็นเมนูไก่ ที่เอามาเพิ่มแก้เผ็ดแก้หยังนะคะก็เลยจะไม่ได้เค็มมากแต่อันนี้ก็ออกเค็มอยู่เลยพี่น้องนะคะแต่กินก็ข้าวเหนียวแซ่บค่ะ นะคะคั่วไปเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะแล้วย่าขอขัวไปอีกสักหานาทีค่ะพี่น้องหลังจากนั้นตักเสิร์ฟใส่จานนะคะเราจะโรยด้วยต้นหอมเอ่อผักชีนิดนึงค่ะเพิ่มความหอมในนิดนึงค่ะอันนี้คือความชอบส่วนตัวนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบบ่ต้องใส่คือย่าค่ะแต่ว่าใส่ผักชีลงไปแล้วเฮ็ดให้ไก่ขัวเค็มหอมค่ะนะคะพี่น้องอีกหานาทีเจอกันค่ะแล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูง่ายๆแต่อร่อยค่ะไก่คั่วเค็มค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ใส่เป็นน่องเล็กนะคะผู้ใดสโรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะแต่เราโรยด้วยผักชีค่ะหอมๆค่ะพี่น้องนะคะรสชาติของไก่ก็จะออกหวานๆเค็มๆนิดๆเหมือนสไตล์ไก่คั่วเค็มทั่วไปค่ะแล้วก็อันนี้สิบ่เปื่อยแห้งปานใดนะคะพี่น้องกำลังพอดีกินสำหรับพวกเจ้านะคะเพราะว่าบ่มักเปื่อยแบบที่เฮ็ดให้เจ้านายนะคะอันนั้นจะเปื่อยเละเลยนะคะ อันนี้กำลังอร่อยค่ะ จับเป็นน่องๆฉีกกินกับข้าวเหนียวจำแจ่วปลาร้าเบ๊ะเบ๊ะแซ่บเป็นยังค่ะพี่น้องนะคะ วิธีทำบ่ยุ่งยากนะคะ ที่เยาเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ อันนี้คือแบบมักอีหยังชอบอีหยังก็ใส่ลงไปค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่ามันจะไม่มีอะไรมากมาย เอ่อไก่คั่วเค็มนี่คือบ่ใส่เลยก็คือน้ำปลาด้วยค่ะบ่แนะนำค่ะพี่น้องมันจะไม่เข้ากันเลยค่ะนะคะ เป็นซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสปรุงรสฝาเขียวก็ได้ค่ะแล้วแต่เราชอบนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องมาค่ะ ทุกผู้ทุกคนมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ ไก่คั่วเค็มแซ่บๆจ้า